สวัสดีครับทุกคน ผมเด็กชายบุญมารายงานตัวอีกแล้วนะครับ เด็กชายบุญมาลูกชายอีกคนของมัมมี่นะครับ สวัสดีค่ะ เด็กชายได้เสื้อใหม่นะคะทุกคน มัมมี่ซื้อเสื้อใหม่มาให้น้องใส่ เพราะว่าช่วงนี้อากาศหนาวแล้วเนาะ ก็เลยเอามาลองให้น้องดู น้องใส่ได้หรือเปล่าเนี่ย ก็ใส่ได้อยู่นะคะทุกคน อากาศหนาวเพราะว่าน้องบุญมา เดี๋ยวนะคะแป๊บหนึ่ง เพราะว่าน้องบุญมา อ่า เขาจะอยู่บ้านยายเนาะ แล้วบ้านยายเป็นบ้านเปิด น้องก็จะออกไปข้างนอกไปหาเพื่อนอยู่นะคะ แต่ทำไมวันนี้หนูไม่ให้ความร่วมมือมัมมี่เลยลูก หึ ไม่ให้ความร่วมมือเลย น้องไปหา อ่า เพื่อนข้างนอกอยู่นะคะ ก็กลัวน้องหนาวเนาะ มัมมี่ก็เลยลองซื้อเสื้อมาให้ใหม่ ซื้อสองตัวค่ะ ลายนี้สีเขียวเป็นอุลตร้าแมนเนาะลูกเนาะ แล้วก็จะมีอีกลายหนึ่งสีฟ้า เป็นลายดอกเนาะลูกเนาะ ดูสิคะ อยู่โซฟายายเหมือนเดิม เสื้อผ้ายายก็วางเกะกะเรี่ยรายไปทั่วเลยเนาะ อย่างนี้แหละเนาะคนแก่นะลูกเนาะ เพราะว่ามามีมาเช้าเที่ยงเย็นนะลูกเนาะ มาหาบ้านยายแล้วก็มาหาน้องบุญมาเหมือนกัน ใช่ไหมลูก ก็วันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายค่ะ แค่อยากให้ทุกคนเห็นความหล่อของเด็กชายบุญมาใช่ไหมคะลูก ใส่เสื้อแล้วจะเป็นยังไงเนาะ อากาศหนาวช่วงนี้ดูมุมสูงสิลูก อากาศหนาวมามี่ก็เลยซื้อเสื้อมาให้หนูลองใส่ดูนะครับ เนี่ยดูสิครับ ผมหล่อไหมเอ่ย ดูมุมนี้สิลูกเว้ยดูผ้าขนหนูของยายก็ร่วงแล้วนะลูก ดูมุมนี้สิครับ ผมหล่อไหมนะลูกเนาะ ผมหล่อไหมครับทุกคน มามี่เป็นห่วงกลัวว่าหนูจะหนาว มามี่เลยซื้อมาให้ใช่ไหมคะลูก เดี๋ยวจะเอาสีฟ้ามาให้ทุกคนดูอยู่นะคะ เด็กชายง่วงนอนแล้วครับ เด็กชายหนาว แถวบ้านพวกเราอุบลราชธานีก็หนาวแล้วนะคะทุกคน มามีก็เลยซื้อเสื้อมาให้น้องใส่เนาะ ดูสิคะ ใส่ได้พอดีเลย ใส่ได้พอดี ซื้อมาลองให้สองตัวก่อนเนาะลูกเนาะ ถ้าใส่ได้เดี๋ยวมามีสั่งมาให้อีกเนาะ เด็กชายจะได้อุ่นเนาะลูกเนาะ เพราะว่าบ้านบ้านยายเป็นบ้านเปิดนะคะ น้องก็จะวิ่งออกวิ่งเข้าได้เหมือนอ่าชนบทเราทั่วไปเนาะ แต่ถ้าบ้านมามีก็เป็นบ้านปิด เด็กๆที่บ้านก็ไม่หนาวนะคะ ก็คือก็เลยไม่ได้ใส่ ไม่ได้ซื้อให้เนาะ แต่น้องบุญมานี่ต้องซื้อแล้ว เพราะว่าช่วงนี้อากาศหนาวแล้วเนาะลูกเนาะ เพราะว่าน้องไม่ไปอยู่กับมามี เพราะว่าน้องมาอยู่กับยายตั้งแต่เล็กเลยตั้งแต่มามีเอามาเลี้ยงแรกๆเคยเอาไปอยู่ด้วยอยู่นะคะช่วงที่น้องผ่าตัด ไปอยู่ได้สามคืนก็ต้องได้เอากลับมาเหมือนเดิมเพราะว่าน้องน้องไม่อยู่นะคะน้องอยู่ไม่เป็นหนูอย่ากระโดดนะลูกเดี๋ยวให้ทุกคนดูก่อนให้ทุกคนดูก่อน อยากออกแล้ว ติดสาวเหมือนกันนะคะน้องน้องบุญมาก็ติดสาวนะคะ แต่มามีไม่ได้ทำหมันให้เพราะว่าเป็นบ้านเปิดเราก็อยู่กับยายมามีดูแลไม่ทั่วถึงก็เลยปล่อย ปล่อยนะลูกเนาะ ก็ไม่มีอะไรมากมายค่ะวันนี้ดูสิทุกคนเห็นเสื้อผ้ายายวางหมดแล้ว ถ้าใครรักใครชอบใครดูพวกพวกหนูเนาะช่อง My Ubon Family ก็เหมือนเดิมนะครับฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยค่ะ ฝากกดติดตามให้พวกเราด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามแล้วแล้วก็ขอบทุกคนขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมวิดีโอของพวกหนูนะครับ ถ้างั้นเจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคน ไปแล้วนะคะ ไปแล้วครับ กำลังดูช่องทางที่จะหาทางออกแล้วนะคะ สวัสดีค่ะใช่ไหมลูกสวัสดีครับ สวัสดีครับ อุ้ยหน้าบานเลยลูกพอใส่เสื้อ